สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ตะกรุดโทน หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน เป็นตะกรุด ถักเชือกนะครับ ด้านข้างจะมีตะกรุดสาลิกาทั้งสองข้าง ถักเชือกแบบคาดเอวนะครับ หรือลูกศิษย์เรียกว่าตะกรุดไข่แมงดานะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ท่านได้ร่ำเรียนวิชา จากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ฝึกฝนจนช่ำชอง จากนั้นท่านได้ออกธุดงค์ เสาะแสวงหาสถานที่สงบ เพื่อฝึกวิชากรรมฐาน ทั้งดินแดนอันลี้ลับ เช่นเมืองลับแล ขณะที่หลวงพ่อพัฒน์ท่านเดินธุดงค์ไปยังเมืองลับแล ท่านได้ไปพักกับหลวงพ่อชุบ